ละเออ
ไอ้น้องลิ้นมันไปทำพรุ่งนี้แล้ว
ไปทำอะไร
ไอ้นี่สมัครงานนะไม่ซ้อนนั่นไง อ่ะกางไกลอยู่ไหน
ตัดได้เลย
เปิดไมค์ยัง
แวบมาแวบไปลูกค้ามาอย่างรวดเร็วมาผิดเวลาด้วย
บังกล้องบังกล้อง ไหนมันก็เดินไปฝั่งนู้นดิ
อันนี้มันคงเคงคงเคงเนาะ มันแบบฐานมันไม่แน่นเลยอะ
ข้างในอะพี่
ลูกค้ามาดูรหัส JS ค่ะ โอ้ เขาอัดมาสักป้ายแตกทุกอันเลยนะ
เออ
รัดแน่นมากเลยลูกค้าแต่ละลูกนี่คือแน่นๆเลยรหัส JS นะคะ
น้ำปลาว่ะ น้ำปลาด้วย
เดี๋ยวน้องซ่อมป้ายให้พอดี
ได้ปะ
อ้าวลูกค้าน้องเป็นยีนขาสั้นเอวสูงนะ
โอ้แล้วไม่งาน
เป็นผ้าแบบผ้ายีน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 แบบคอตตอนนิดนึง คะไซส์เล็กใหญ่มีหมด ลูกค้าไม่ต้องห่วงเนี่ยเห็นไหมนี่ตัวใหญ่แล้วหนึ่ง ข้างหลังมีสล็อตด้วยนะคะผ้าสวย ยีนขาสั้นเอวสูงนะลูกค้า เอวสูงปื๊ด น้องเป็นเอวสูงทั้งหมดลูกค้าอุ้ยสีสันมีสีสันด้วยเห็นไหม น่ารักมากน้องคละไซส์นะคะตัวรีวิว สองพันแปดร้อย บาทเดี๋ยวนับจำนวนให้ เป็นทรงเอวสูงนะคะลูกค้า สวยมาก ผ้าใหม่มาก เป็นทรงเอวสูงจ้ะ
นี่ น่าจะแขวนได้นะไม่ได้คือนี่
เป็นทรงเอวสูงลูกค้าจ๋า มีลูกค้าถามหากางเกงยีนเอวสูง JS มีหรือเปล่ามีจ้ะป้ายเปิดเปิดแล้วนะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่สวยๆเลย
เห็นว่าเรามีขายป้ายเงี้ยเยอะแยะเลย นะทรงสวยพวกนี้
มันไม่ใช่กระโปรงนะเป็นกางเกงนะ
มันเป็นกางเกงลูกค้ามันเป็นเอวสูงไงขามันเลยจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นทรงเอวสูงไม่ใช่ทรงเอวต่ำเนี่ย เอวยืนน้องอยู่หนูวางอย่างนี้เลยนะเห็นไหม น้องวางอย่างนี้เลยนะ โชว์เอวเลยจ้ะ
เซ็กซี่ใช่ไหมเขาเรียกเซ็กซี่
ก็มีทั้งเซ็กและไม่เซ็กซี่อุ้ยเดี๋ยวพูดแล้วปิวอีก
พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ดิ
มีทั้งเซ็กซี่และไม่เซ็กซี่ แต่ทรงสวยลูกค้าทรงสวย เป็นทรงเอวสูงหมดเลย นี่แบบแซบก็มีลูกค้า แบบแซบก็มี
บ้านดำนี่พูด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะ
เล่นไม่ได้หรอกโดน
โดนนะ ไม่ใช่บ้านฟ้าบ้านฟ้าได้
นี่ลูกค้าไซส์ใหญ่ก็มีเห็นไหมคะ ไซส์ใหญ่ก็มีไซส์เล็กก็มีมีทุกไซส์
เราไม่ได้ไปยื่นใบอะไรสักอย่าง
ใบอะไรอ่ะ ยื่นใบอะไร
ก็ต้อง เอาไอ้บอร์ดวันไหนบอร์ดไปคุย
แล้วบอสไม่ไม่บอกอะไรพี่เลย ไปไหนของมันอ่ะ เนี่ยลูกค้าน่ารักมาก
ผมมัวแต่ทำงานไอ้บอร์ดมียื่นคุยนะแล้วก็ ไม่รู้เรื่องอะไรบอกได้ ฟังอีกทียังได้ว่ายื่นใบอะไรสักอย่างเนี่ย จำได้แค่นี้
เนี่ยลูกค้าสวยมากนะคะใครรับบอกตัวนี้เป็นทรงเอวสูงนะ เป็นยีนขาสั้นเอวสูงนะคะยีนขาสั้นเอวสูงเป็นผ้ายีนนะลูกค้า น้องเป็นยีน บางตัวก็มีสม็อกเข้าเอวไปอีกนะคะค้าไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลยนะคะ ผ้าใหม่เหมือนเดิมตัวนี้ป้ายแอปเปิล เล็กมีใหญ่มี คุณภาพคับแก้วแน่นอนตัวรีวิว สองพันแปดร้อย นะคะตัวรีวิว สองพันแปดร้อย ใครไม่ทันตู้นี้ต้องรอตู้หน้ารู้ตัวนี้แซ่บเวอร์ลูกค้าดู โชว์ชั้นขาไปอีก น้องเป็นทรงอย่างเงี้ยแล้วโชว์แบบโชว์บั้งขาลูกค้าน่ารักมาก น่ารักมากๆเลยสำหรับกางเกงนะคะ ยีนขาสั้นเอวสูงรหัส JS ค่ะ จำนวนเดี๋ยวนะให้นะคะอันนี้เพิ่งเปิดเป็นครั้งแรกเห็นงานพร้อมลูกค้าเพราะว่าคนใช้เยอะมากๆเลยไม่ได้เปิดโชว์ของสักเท่าไหร่แต่ว่างานสวย สมราคาสมการรอคอยสมกับที่ เอามาอย่างแพงแล้วขายถูก
เนี่ยยังยังไม่เจาะเลยเนี่ย
เออบางตัวลูกค้ากระดุมยังไม่เจาะก็คือยังไม่ใส่ก็มีนะ
เราเอาไปเจาะเองจ้า
บางตัวยังไม่ใส่เลยลูกค้ากระตุกนิดนึงนะคะมีสายเข้าพอมีสายเข้ามันจะกระตุกหน่อยนะพี่นะ โทรศัพท์มีสายเข้าจะกระตุกเพราะว่าเราเราใช้มือถือในการไลฟ์สดนะคะ แอล เอส เอส หมดเรียบร้อยวันนี้เหลือไหมพรมสายเดี่ยวหลุดหนึ่งลูก แอล เอส เอส หมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่ แอล เอส เอส ต้องรอตู้หน้านะคะ
ไอ้ลูกนั้นน่ะ ส่งของนี่ใช่
ใช่ หมดเกลี้ยง
นี่ยังไม่เจาะกระดุมเลยนะ
คืองานหลุดกองกันได้เลย
เป็นเก็บกระตัว
เนี่ยบางตัวไม่ไม่เจาะกระดุมก็คือยังไม่ใส่
ลายตัวนะ
แอล เอส เอส เหลือเป็นไหมพรมสายเดี่ยวนะคะไหมพรมแขนสั้นตอนนี้วันนี้มีแต่ญี่ปุ่นละ ญี่ปุ่นยังมีสำหรับไหมพรมแขนสั้นนะคะ
เป็นแฟชั่น
แฟชั่นมินิมอลสำหรับญี่ปุ่นจะเป็นมินิมอลมินิมอลจะเป็นแบบจียู
เชือก
โออะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเล่นแบรนด์เนาะอ้าวยีนขาสั้นเอวสูงใครรับแจ้งได้เลยนะคะน้องสวยมาก
ลิซ่าก็หมด แต่ลิซ่าไปมา
ลิซ่า หมดแต่เหลือขาม้าหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
ตัวรีวิวอยู่ลูกค้าเอาแต่กระสอบใหม่แล้วไม่เอาตัวรีวิวไปเลย
เดี๋ยวไปแล้วมั้ยหรอ
ตัวรีวิวอยู่
ไปแล้ว
ตัวรีวิวขาม้าอยู่ลูกค้าเอากระสอบลูกค้าไม่เอาตัวรีวิว ตัวนี้มันสวยช่ำอยู่ปะ
ไปแล้วนะผมบอกไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
ไปตอนไหน อ้าวยิ่งขาม้าเหลือหนึ่งลูกลูกค้า
ไปแล้วดูรีวิวไม่เหลือวันนั้นน่ะ
ยืดขาวล้วนดำล้วนมีค่ะยืดขาวล้วน สามพันห้าร้อย ยืดดำล้วน สามพันสามร้อย ยืดสีล้วน สามพันสามร้อย บาทเหมือนกัน รีวิวสายเดี่ยวหลังบ้านเลยค่ะพี่ทักข้อความแล้วพี่ ดับเบิล จี มีจ้ะ
ใส่เดียวไม่มีแล้วมั้ย
นี่ไงสายเดี่ยวลูกสุดท้ายเนี่ย แอล เอส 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 เนี่ย นี่สายเดี่ยว ลูกสุดท้ายเท่านั้นรออีกกี่เดือนหน้า
เดี๋ยวเขาแย่งกันอีก
จริงๆตัวนี้คือ rare item เลยนะไหมพรมสายเดี่ยวเนี่ย
ใครกดก่อนได้ก่อนบอกตั้งนานแล้วเนี่ย
ตู้หนึ่งมีไม่กี่ลูก
กดก่อนได้ก่อนกดลังได้ลัง
โอนก่อนได้ก่อน
กดลังไม่ได้นะโอเค
เพราะว่าเราไม่ให้จองแล้วพอจองแล้วเนี่ยมันต้องมานั่งขายแบบหลุดๆที่อย่างเงี้ยลูกค้าบางที
ต้องมานั่ง
ลูกค้าที่อยากรับทีละเยอะๆเนี่ยก็เอาไปไม่ทันเนาะ
ถ้าจองก็ต้องโอนจบทีเดียว
ไหมพรมสายเดี่ยวใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูเช็คราคาหนูลืม ไหมพรมสายเดี่ยวของเราราคา สามพันห้าร้อย บาท
สวย เยอะ
ไหมพรมสายเดี่ยวของเราราคาสามพันห้าร้อย
มาแน่นเฟิร์นแม่งโคตรเยอะฮะ
เยอะมากสวยด้วยยืดขาวกระสอบละประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะคะ น้ำหนักเท่ากันเป็นป้ายเดียวกัน
ยืดขาวใกล้จะหมดแล้วเหลือไม่กี่ลูก
ยืดขาวยืดสี
สิบกว่าลูกเอง
ยืดดำ ป้ายเดียวกันทั้งหมด จำนวนพอๆกันนะคะขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยเขาเป็นป้ายเดียวกันมาตู้เดียวกัน
เป็นเสื้อ เสื้อขาวแฟชั่นดำแฟชั่นนะฮะ
การ์ตูนเยอะมากลูกค้ารีวิวส่งมาให้การ์ตูนเยอะมาก
ใช่เสื้อยืดผู้ชายนะฮะเป็น
ไม่ใช่ยืดชายนะเป็นยืดหญิงยืดแฟชั่นนะที่แบบติดการ์ตูนผู้หญิงผู้หญิง
เออ พูดอะไรพูดก่อนเดี๋ยวเขามา
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ลูกค้าเขามาทำอีก
อ๋อ
อืม
ขึ้นละขึ้นละนึกว่าพูดอะไรขึ้นก่อนเลย
ใจเย็นๆ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อย่าเพิ่งขึ้นไม่ใช่
เฮ้ยน่ารักน่ารักนะก็เห็นตะมุตะมี ไอ้ลูกค้าน่ารักมาก มือสองค่ะพี่ร้านหนูขายแต่เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบขายส่งอย่างเดียวไม่มีขายปลีกนะคะ
อุ้ย ลืม เนี่ยมีไอ้เส้นนี้พี่ลืมตลอดเลยแม่งกระบัดทีเดียวโบ้เลย
ใส่ตัวนี้ได้น่ารัก แม่ดูสิ อ๋อจะบอกว่าป้ายแอปเปิลนั้นโดยเฉพาะเสื้อยืดนะคะลูกค้าตัวไหนเป็นสกรีนนะสกรีนแน่นมาก
เอาง่ายๆอ่ะเกงยีนมันอ่ะไอ้เกงยีนเกงยีนเขาเนี่ยสวยมาก
จริงๆเมื่อกี้ลูกค้าดูศูนย์ห้าเก้าไหมศูนย์ห้าเก้าสวยมากนะ เอาลืมดูบ้านนี้
แต่เกงยีนนี่โอ้โหยังจิโก้อ่ะ
กางเกงยีนอะไร
สวยมาก
ลิซ่าเหรอ
ใช่ลิซ่าคาซานี่ไม่ไม่ทั้งนั้นเลยดู
ลิซ่าหมดแล้ว งานผ้าใหม่แอปเปิลนี่ผ้าใหม่
ดูไม่คิดเลย
สวย
อืมกระดุมอ่ะ ผมไม่แกะไม่ติดให้นะ
พี่ตัวไหนกระดุมเยอะไม่ติด ไม่ติดให้ดูทรงนะใช่
อ่า ในกระดุมอันเดียวนี่
คือ
ติดให้เนี่ยอ่า
เจ็บมือมาก
นี่
น้องเป็นทรงเอวสูงล้วนๆนะคะ เอวสูงเลยนะคะเสื้อยืดนะคะยืดสีลูกละ
ได้
สามพันสามร้อย ยืดขาวลูกละ สามพันห้าร้อย ยืดดำล้วนลูกละ สามพันสามร้อย บาท
ตัวต้น
จะมียืดขาวที่ สามพันห้าร้อย นะนอกนั้นก็ สามพันสามร้อย จ้ะ น้ำหนักเท่ากันจำนวนพอๆกันประมาณสองร้อยห้าสิบจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้านะคะลูกค้ามีรีวิวแล้วทุกทุกป้ายเนาะมีรีวิวแล้วทุกป้ายลูกค้าหาไม่เจอทักข้อความเดี๋ยวหนูส่งรีวิวให้ดูก่อน ดูได้ทุกบ้าน ดูได้ทุกบ้านจ้ะ ใครอยากเอามาเลือกกระสอบที่หน้าร้านได้นะลูกค้าจะเห็นแค่ข้างหน้ากระสอบนั้นแหละเพราะว่า กระสอบมันเป็นกระสอบทึบเนาะของเราเป็นถุงสีเขียวนะคะเขียวแบบนี้ฉะนั้นพี่จะไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่ข้างหน้าตรงใสๆเลือกไม่ได้พวกหนูเอามารีวิวก็ไม่เห็นก่อนลูกค้าเหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้าอยากจะมาจิ้มจุ่มที่ร้านอะแบบกล่องจุ่มอย่างเงี้ยพี่มาจากพี่มาจุ่มเลย
ทำไมมันสีสีเหลือง
เผื่อเผื่อเจอตัว secret ไม่มีหรอก มัน secret ทุกลูกนั่นแหละ
เอ้ยเยอะหนาไป
ตู้เดียวกัน
ไม่ใช่น้อยๆนะที่เยอะหน่อย
โรงงานเดียวกันตู้เดียวกันป้ายเดียวกันรีวิวป้ายไหนขายป้ายนั้น ขโมยตัวนี้ได้ปะ แม่หนูขโมยตัวนี้นะ
ปลาสวยสีเหลืองก็สวย
รีวิวให้ทุกตัว
เจอละเรื่องออย
รีวิวให้ทุกตัวไม่ต้องห่วงนะคะร้านเราจริงใจมากๆตัดตั้งแต่ตัวแรก
อ่ะ แขวนซีซีเลย
ยีนขาสั้นตัวนี้ตัวรีวิว สองพันแปดร้อย กับพี่นัตตี้กระสอบใหม่สอง สามพันค่ะ
บิดตัวนี้ได้ปะ
โชว์ให้ดูทุกตัว
สวยนะเนี่ยสวยมาก
เฉพาะตัวรีวิวเราจะลดราคาให้กระสอบใหม่มารับที่หน้าร้านได้จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะบริการส่งด่วนได้ ใครไม่มั่นใจเป็นลูกค้าใหม่แนะนำเข้าดูโปรไฟล์ที่บ้าน บ้านอื่นๆได้ เช็คเราที่บ้านอื่นๆได้น้องเป็นค้าไซส์นะเล็กใหญ่มีหมดเห็นไหมตัวนี้หนู ใส่ได้ขนาดนี้เลย
สีดำยัง
เล็กใหญ่มีหมดนะงานป้ายหงป้ายห้อยตัวไหนยังไม่ใส่ก็มีไว้เหมือนกันเนาะ
ดำไวมาก
ขายส่งยกกระสอบอย่างเดียวนะคะ บางคนหาผ้ามือหนึ่งมือสองคือมันใหม่ซะจนดูไม่ออกเลยเนาะว่ามือหนึ่งหรือมือสองเป็นผ้ามือสองอย่างเดียวนะคะขายส่งยกกระสอบถึงแม้ว่าจะไม่มีมีมือหนึ่งอยู่ในกระสอบก็เราก็จะเรียกกระสอบผ้ามือสองนะคะ มือหนึ่งก็ยังตัวบาง
มือหนึ่งก็มี
เขาเรียกอะไรบางตัวก็ยังไม่ใส่โอ้ยลิ้นพันกันตลอดไม่พูดแล้วไปดีกว่าลูกค้า
โชว์เลยตุ๊ก
มาผิดเวลาในวันนี้วันอาทิตย์เนาะปกติเราจะไลฟ์สดทุกวันนะคะเราพยายามไม่ไลฟ์วันเสาร์ละตอนนี้เพราะวันเสาร์รถติดมาก
ที่จะพร้อมมา
แต่ถ้ามาได้จะมาทุกวันลูกค้าเพราะว่ายังรีวิวป้าย แอปเปิล ไม่หมดเลยยังเหลืออีกหลายรายการมากๆโดยเฉพาะเอียมคอตตอนเดี๋ยวไว้ว่าเจอกัน เดี๋ยวได้เปิดเอียมคอตตอน
แล้วก็เดทอะไรมินิเดท
เดทเดทยาวห้าสิบห้า ห้าสิบห้า แอล แอล ใช่ป่าวะ มาดูรหัสก่อนพี่หนูหนูจำรหัสตัวงานตัวเองไม่ได้เลย
ซองอะไร
ยี่สิบห้า เอส แอล เดทรวม
รีวาย
ต้องเปิดซะหน่อย
อ๋อรีวาย
บ้านเราอะมันหลายฤดูกาลพี่จ๋า หลายฤดูกาลทางเหนือเขาหนาวแล้วฝั่งใต้ยังฝนตกอยู่เลยเนาะยังฝนตกชุกอยู่เลยเพราะฉะนั้นน่ะเสื้อผ้าเรามีหลากหลาย ฤดูหลากหลายแบบ หลากหลายแบบ หน้าหนาวฝั่งเหนือเขาอะทางใต้ทะเลฝั่งอันดามันน้ำสวยมากเลยชุดชุดว่ายน้ำขายดี ชุดน้ำชุดน้ำขายดีเฉย นี่ค่ะ แซบเบอร์น้องเป็นเอวสูงหมดเลยนะคะ ลูกค้าทักบ้านฟ้าเลยโอเค เดี๋ยวรอแอดมินตอบแป๊บหนึ่งนะพี่วันอาทิตย์แอดมินจะแบบ งงเงียงงเงียนิดนึง
มึนๆน่ะ มึนๆแต่ละคนวันอาทิตย์อะมึนๆน่ะ
อ่าวันอาทิตย์ก็จะ บงบงกันนิดนึงอะพี่แต่ได้อยู่ นะ ฟูหลอดแอปเปิลมีค่ะพี่จันยา อยู่ไหนเนี่ยหนูหนูหากันนะเพราะป้ายแอปเปิลเนี่ยพี่ดูสีแต่ละตัวเลยมัน เอ้ยฟูหลอดแอปเปิลอยู่ไหนอะ
ยังไม่รู้เลยพี่
น่าจะเหลือไม่กี่ลูกที่พี่เห็นแหว่งเว้าไปอะคือของมันหมดแล้ว เนี่ยแต่ว่าเว้าแหว่งแหว่งของของไปหมด